เอาโอ้ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ถั่วนะคะ มันมีเยอะก็กินไม่ทันเนาะแม่ดาก็จะเก็บไว้ไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าที่ครัวเราก็เอามาจากกกอกนะคะ เอามาจากคุณตาซานนะคะ เต็มเลยตอนนี้กินไม่ทันเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้มันก็จะแก่ซื่อๆเนาะ เก็บนะคะ เก็บไว้ไปฝากเพื่อนบ้านหรือว่าไปวัดไปวาเนาะ อุ้ยมักอึกของเรา ดูสิถั่วก็กำลังงามนะนี่ เสียดายมันจะแก่ซื่อๆกินไม่ทัน นี่ ดูสิงามมากเลย โอ้วันนี้ลมเย็นนะ FC ลมเย็นเย็น ที่แต่ก่อนไม่สวยนะ พอเราลมควันไล่แมลงนะ เอาอะไรนะ ก่อไฟ ผิงบ่อยๆ นึ่งข้าวบ่อยๆ มันได้กลิ่นควันไฟมันก็บินหนีนะ พวกแมลงเนาะ ลมเย็นดีแท้ นี่ FC รุ่นนี้งามคักเลยนี่ เนาะ งามคัก ถ้าคุณยายมาก็จะเอาฝากคุณยายนะ วันนี้คุณยายจะมาขายปลาไหมเนาะนะ หรือไม่ก็ถ้าภาษามาก็เอาฝากภาษานะคะ ไปวัดเนาะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ เริ่มมีดอก เริ่มออกดอกแล้วแม่ดาเอามาใส่มุมมืด เพราะว่ามันสว่างเนาะมันก็เลยไม่ติดลูกสักทีนะคะ เอาลงมาใส่มุมมืดมันกำลังติดลูกนี่ กำลังติดดอก อุ้ยนี่ไง ฝักโค้งโค้งงองอ พี่เด่นพี่กำลังออกลูก พาดดอกไม้หลังบ้านหลังห้องน้ำเราก็สวยนะเนี่ย นี่ กล้วยตานีนะคะ ตาหวีเหี่ยว ไหนดูมะม่วงของแม่ดาสิ จะติดลูกไหมเนาะนี่ โอ้ยดอกของมัน ดอกมันบานแล้วแต่ไม่เห็นลูกสักลูกเลย ยังไม่เห็นติดลูกสักเม็ดเลย เราจะมาเอาหญ้าออกนะคะ ผักออกมาเลย ใบบัวบก เก็บไว้ กินกับป่น หอมหอม ขยายพันธุ์ไวๆ เอ้า โอ้ยเนาะ ออกซะแล้ว